สวัสดีครับนี้รายการ Zakung Gamer นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับในนะครับซีรีส์ hardcore นะครับ ก็ชื่อเซิร์ฟว่า Survival Hardcore กันละกันนะครับโอเคครับ Survival Survival Hard Hardcore Hardcore โอเค Survival Hardcore นะโอเคครับก็ Create World กันเลยนะครับ ก็คือที่ผมประกาศเงียบ channel ชั่วคราวนะครับ เพราะติดสอบนะครับโอเน็ตนะครับ โอเคครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ ผมก็จะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เพราะว่าเวลาคลิปเนี่ยพอเวลาผมอ่านเนี่ยมันเยอะมันชอบเยอะนะนะครับ ผมก็อัพคลิปลงไม่ไม่ได้นะโอเคครับครับจริงๆผมก็อัดไปแล้วนะครับนะโอ้ biome นี้นะครับ ผมเกลียดนะครับ หา biome ที่ดีๆกันเถอะ ตอนนี้มัน lag ๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันกำลัง generate world นะครับ generate world นะกำลัง generate world อยู่นะ ดูครับ มันยังอย่างนี้อยู่เลยครับ world เนี่ย generate เลยสิเออนะครับ generate นั่นก็ generate แป๊บเดียวนะ นี่ครับก็คือ skin ของผมเองนะครับเพราะผมสร้างเองครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรโกหกนะ ผมสร้างเองจริงๆนะ ผมไม่ได้โกหกนะนะกำลัง generate ครับดู world generate generate ช้ามากนะครับ ไม่รู้มันเป็นไรครับนะครับ ก็ generate ช้า พอควรไม่เป็นไรนะครับ โอ้ปลาลุกลุงลังปลาทานนั่นเองฮะมาเนี่ยคืนแรกเนี่ยถ้าไม่อยากขุดรูนะครับ ถ้าสร้างบ้านทันก็สร้างไปนะ โอเคครับแต่ถ้าสร้างไม่ทันนะครับ มาดูครับว่ามันต้องทำไงครับ เพราะผมก็ผมคิดว่าผมสร้างบ้านไม่ทันแน่นอน แล้วก็ผมก็ไม่อยากขุดรูอยู่ด้วยนะครับ โอเคครับเปิด master ไว้หรือเปล่าเนี่ย เปิดนะโอเคคืนแรกมันต้องเพื่อความเร้าใจเพื่อความเอาชีวิตรอดนะคืนแรกผมจะไม่บูนะฮะ เพราะว่าเนี่ย มันยากพอควรนะ Survival Hardcore ครับ ก็คือรอบเดียวนะ เป็นกฎเหล็กของของ Hardcore เลยนะครับ ก็คือ ตายแล้ว ไม่เกิดครับ ตายแล้วก็คือลบ map ลบเซิร์ฟเวอร์ ที่ไอ้นี่เลยนะครับ ที่ สร้างงาน cast มานะครับ ก็คือถึงจะ มีของดีแค่ไหนนะครับ ก็ ถึงจะแบบมีแบบ แบบสร้างทุกอย่างได้ ทำทุกอย่างได้ดีแล้วนะครับ ก็คือยังไงก็ต้องลบ ลบเซิร์ฟออกไป ลบเซิร์ฟนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎเหล็กของ hardcore นะ เพราะว่าเนี่ยแหละเขาเรียกว่า hardcore นะ ครับ ตอนนี้ก็ตัดไม้อย่างชิวๆครับ ผมเห็นแหล่งกบดานแถวนี้แล้วครับ นะครับ มัน lag ๆหน่อยนะครับ มัน generate world นะ อาจจะไม่หน่อยอะอาจจะมากครับ เดี๋ยวสักพักมันก็จะลื่นๆเองนะ นะผมก็ค่อยๆเล่นไปนะ อ่ะจริงๆอะโอเคแหลกจริงอะ ก็ไม่เป็นไรอะ นี่ครับก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องสงสัยครับมัน generate ทางด้านที่เราเดินตรงไปอะครับ ก็เลยแหลกขนาดนี้ นะ สักครู่ครับ ติดอยู่ในความแหลกอยู่นะ อ่ะก็เริ่มไม่แหลกครับ เริ่มลื่นแล้วครับ เห็นไหมครับ เออ อ่าลื่นลื่นอยู่ ลื่นอยู่ ก็ลื่นอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้นะ แต่อีกสองต้นก็พอแล้ว นี่ไม่เอาครับ ต้องเอาไม้ให้ได้ หกสิบสี่นะครับ ให้มาเอาไม้ให้ได้ชุดหนึ่งนะครับ คืนแรกนะครับ ไม้แปรรูปนะ ไม่ได้ไม้แบบอย่างนี้ แต่ถ้าได้ก็ดีนะครับ เพราะว่าไม้นี้ จำเป็นมากครับ ตัดแล้วก็ปลูกด้วยนะครับ เพื่อความ อยู่รอดของเรานะครับ เพราะเราเป็นเด็กรักโลกนะครับ ทุยนะโอเคครับ อาจจะสงสัยนะครับทำไม skin skin เออ skin นะ มันไม่เหมือนใน intro เลยอะทำไม intro มัน หน้าแบบไม่ค่อยยาวอย่าง หน้า ไม่ค่อยยาวเท่านี้ฮะ ก็คือเผลอไปลบ skin นั้นออกนะครับ ก็ก็เลยพยายามสร้างให้เหมือน skin เดิมมากที่สุดแล้วนะครับ ก็ พยายามแล้วนะ แต่ก็ไม่เหมือนนะครับ ก็โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่า เป็นบทเรียนนะครับ โอเคครับ ก็ เป็นบทเรียนเลยนะ ครับผม ก็จะแค่สักสิบนาทีพอนะสิบนาทีมันก็ ไม่คืนหนึ่งครับ ก็เลย ไม่เรียกว่าเอาชีวิตรอดในคืนแรกหรอกครับ นะ จะมืดแล้วนะครับก็ ดีแล้วครับโอเคครับจะได้ รีบมานี่สักทีครับ รีบไปบอกแหล่งกบดานที่ผมจะอยู่นะจริงๆอยู่ในถ้ำนี้ก็ได้นะครับแต่มัน มันจะไกลจาก ทางไอ้นี่จนเกินไปนะโอเคมันจะอยู่ใกล้ป่าเกินไปครับเพราะซอมบี้เนี่ยมันจะอยู่เยอะนะครับพอเวลาเราออกมาจากแหล่งกบดานเราเสร็จนะครับก็จะมีซอมบี้ตัวที่ยังเหลือรอดนะเพราะต้นไม้มันเยอะมากครับ มันก็เลยยืนใต้ต้นไม้ด้วยความฉลาดของมันนะครับก็คือถ้ามันฉลาดมันก็จะยืนใต้ต้นไม้นะครับบางตัวนะครับถ้ามันมีแหล่งน้ำมันก็จะลงแหล่งน้ำไปนะครับโอเคครับถ้ามันมีตัวฉลาดนะแต่ถ้า ไม่มีมันไม่ฉลาด ก็ มันก็จะโง่ดักดานนั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเออนะโอเค โดดครับถ้าได้ยินเสียงรบกวนแทรกซ้อนก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามันมีนะผมก็พูดไว้ก่อนนะครับโอเคครับก็คือ เมื่อไรจะเสร็จนะครับ อ่ะ อ๋อโอเคครับก็ตัดไม้ต่อครับไม่มีอะไรครับ มานะครับนะครับอยู่ได้นะครับเดี๋ยวตบสลอกนะ โอเคนะครับโอเคเอานะครับอีก ไม่รู้นะผมติดนะนะครับ นี่ผมติดนะนะครับนะครับอยู่นะ ติด ไม่รู้เป็นไรอ่ะ ช่างมันนะ นะครับเดี๋ยว ติดนะ นะไอ้แก นะ นั่นพูดอีกแล้วนะมันคือไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียมารยาทนะครับในการอัดคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ นี้เหลือห้าสิบ ได้ไหมห้าสิบแล้ว โอ้ น่ากลัว ปลูกมั่วๆนะ นี่นะ แหลกต้นไม้ครับผมรู้แล้วครับ ไม่เป็นไรครับยิ่งเยอะอย่างนี้ยิ่งดีครับขี้เกียจปลูกอะนะก็คือ ปึ๊บ นะโอเคครับ นะครับ เฮ้ยมันจะหมดแล้วนะฮะ ตัดอีกต้นนี้เท่านั้น ต้นนี้ต้นเดียวคือความหวังครั้งสุดท้ายนะ ก็คือจะไม่ตัดอีกแล้วผมตัดอีกต้นนะครับก็คือ มันจำเป็นจริงๆต้องตัดนะครับแต่มันไม่จำเป็นสำหรับตอนนี้จริงๆครับเพราะว่ามันมืดแล้วครับ ยังกบดานอยู่แถวนั้นก็ได้นะครับที่ผมบอกว่ามีต้นไม้เยอะจนเกินไปนะครับเพราะตอนนี้มันอยู่ไม่ได้จริงๆนะมันอยู่ไม่ได้นะโอเคไปแล้วดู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 อ้าวตกอีกโอ้ย โอ้ยสวยสวยอีกสวยสวยนะไป นะ ผมจะไม่ปิด เพราะผมมีสัจจะพอนะผมบอกนะครับ ผมจะเปิดนะครับ ก็เป็น hardcore นะ อ้าวผมมาผิดทางเหรอ ถูกทางแล้วนะ มาดิเออ ซอมบี้ก็ซอมบี้ เอาเป็น assassin นะ โอ้ เสียง Enderman ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้นะครับ ก็ไม่รู้ทำไมน่ากลัวอย่างนี้นะครับก็ปิดมันซะเลยนะ ขอปิดนะครับขออนุญาตจริงๆนะ คือมันไม่ไหวอะ มันอยู่ไม่ได้ครับมันไม่มีที่อยู่อะ ไม่มีที่อยู่เลยครับ จะให้ทำงี้ก็ นะ ครับก็ ค้างเลยนะเนี่ย ในเมื่อ ผมปิดมอนแล้ว นี่ก็คือโอกาสดีที่จะตัดไม้นะครับ ตัดมา ต้นนี้ต้นเดียวพอครับแล้วก็หาที่อยู่นะครับถ้าเจอแล้วก็เปิดมอนได้เลยนะครับ ก็คือไม่อยากเปิดจริงๆเงียบนะ วืบ อ่านเรียบร้อยวะโอเค ทำโต๊ะครับรอเลยเออ อืม มวยมีไข้เออ โอ้โหหลอน โอเคครับ ก็สำหรับอันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวแกะครับคุณแกะครับ อ๋อโอเคครับคุณแกะครับ ตัวลงได้ก่อนนะตอนนี้แม่งแหลกต้นไม้ เชี่ยเชี่ยนะเชี่ยเชี่ยมากเลย เชี่ยนะ แหลกต้นไม้ต้นไม้จะเยอะไปไหนอะความซากอะไรนะ ไปแล้วนะผมว่าตอนนี้ผมเดินมั่วนะ แต่ตอนนี้ผมต้องเดินหา ที่โล่งให้เจอ เจอแล้วนะโล่งนี้ ก็พอจบครับจบ part นี้ทันทีนะเพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวนะก็ขออภัยกันด้วยนะ อภัย <coughs> ขออภัยโทษนะ เออนะโอ้ยอยู่ที่นี่แหละดีแล้ว อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วย แหล่งน้ำมากมายนะ นี่ครับ ก็ อันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะนี่ขอลาไปก่อนกับ skin ของผมเองนะ เห็นไหมเห็นหน้าว่าเห็นหน้าทันว่า นะก็ นี่ขอลาไปก่อนกับ skin ของผมเองนะครับนี่ขอลาไปก่อน นะครับ นี่ขอลาไปก่อนกับ skin บ๊ายบายอย่างนี้นะครับของผมเองนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนพูดกี่รอบแล้ววะ <laughs> นะ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ